หลังจากที่พระเอกตอกหน้าฟาบรีด้วยการซื้อหุ้นคืนด้วยราคาที่สูงกว่าเดิมสองเท่า และก็บอกกับนางเอกนะครับว่าที่เขาทำไปก็เพราะว่านางเอกคือคนพิเศษสำหรับเขา เขาจะไม่ยอมให้ใครได้ครอบครองกลิ่นน้ำหอมของนางเอกไปเด็ดขาด ซึ่งในคืนนั้นนางเอกก็กลับมาบ้านด้วยความดีใจครับ แล้วเธอก็ยิ้มแก้มปริพร้อมกับลงมือทำน้ำหอมกลิ่นพิเศษขึ้นมาอย่างตั้งใจจากนั้นในเช้าวันรุ่งขึ้นนางเอกก็ตื่นมาด้วยความสดใสพร้อมกับเตรียมน้ำหอมกลิ่นพิเศษไปให้กับพระเอกซึ่งในตอนนี้พระเอกก็สั่งช่างมาติดตั้งกล้องวงจรปิดไปทั่วออฟฟิศเลยครับเพื่อที่จะไม่ให้งานหรือว่าไอเดียหลุดออกไปหาไอรินได้อีกซึ่งเมื่อนางเอกมาถึงบริษัทเธอก็ได้เอาชามาให้กับพระเอกแล้วเธอก็มอบของขวัญให้กับพระเอกนั่นก็คือน้ำหอมกลิ่นพิเศษที่เธอทำขึ้นมาโดยเฉพาะและในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังคุยถึงเรื่องกลิ่นน้ำหอมของนางเอกซึ่งพระเอกก็บอกนะครับว่ามันไม่ใช่กลิ่นน้ำหอมของนางเอกคนเดียวแต่มันเป็นกลิ่นของเขาด้วยเพราะว่ากลิ่นนี้แหละที่ทำให้เขาสนใจนางเอกตั้งแต่ครั้งแรกที่จูบกันทำเอานางเอกนั้นก็เขินสุดๆกับคำพูดของพระเอกนะครับและหลังจากนั้นนางเอกก็ได้หยดน้ำหอมที่ทำมาจากดอกไม้ป่าที่หลังมือของเธอแล้วก็นำไปแตะที่ต้นคอของพระเอกเพื่อจะให้เขาได้กลิ่นด้วยครับซึ่งกลิ่นมันก็ทำให้ทั้งคู่นั้นเคลิบเคลิ้มจนกำลังจะจูบกันแต่ว่าเจเจก็ดันเข้ามาขัดจังหวะซะก่อนนางเอกก็เลยต้องขอตัวออกไปจากนั้นเดเรนก็ได้ถามรปภครับจนได้รู้ความจริงว่าไอรินเข้ามาที่นี่เดเรนก็เลยพารปภไปคุยกับพระเอกพระเอกกับเดเรนนั้นก็โมโหมากครับที่รปภปล่อยให้ไอรินเข้ามาได้พระเอกก็เลยเตือนรปภไปครับว่าหลังจากนี้ต้องเข้มงวดมากกว่าเดิมแล้วก็ห้ามไอรินเข้ามาในออฟฟิศนี้อีกเป็นอันขาดแล้วนางเอกก็ได้เข้ามาพอดีครับและก็บอกไปครับว่าไอเดียนี้เธอคิดขึ้นมาในตอนที่อยู่แคมป์ดังนั้นเนี่ยอาจจะมีคนที่เป็นสายลับไปบอกไอรินก็ได้ซึ่งพระเอกก็เห็นด้วยและต่อมา เจ เจ ก็มาพูดกับคนในออฟฟิศเพื่อจะหาคนที่เป็นสายลับแล้ว เจ เจ ก็ดันคิดขึ้นมาได้ครับว่าบางทีสายลับอาจจะเอากล้องมาวางไว้ในออฟฟิศก็ได้ทุกคนก็เลยแยกย้ายกันช่วยหากล้องตัดภาพกลับมาที่เอมเร่ครับเขาได้เอากล้องของไอรินไปไว้ที่บ้านและเขาเองก็ยังสับสนอยู่ในใจนะครับว่าสิ่งที่เขาทำมันถูกหรือเปล่าเขาเพิ่งจะได้รับความไว้วางใจจากพระเอกกลับมาแต่ว่าตอนนี้เขาก็กำลังทำลายมันลงไปอีกแล้วไอรินก็ได้โทรมาหาเอมเร่เพราะว่าเอมเร่เนี่ยก็ไม่ได้โทรหาเธอเลยนะครับก็เลยไม่รู้ความคืบหน้าเอมเร่ก็เลยบอกว่าไม่ต้องโทรหาเขาอีกถ้ามีอะไรคืบหน้าเขาจะติดต่อไปเองแล้วก็วางสายไปครับส่วนทางด้านนางเอกก็เริ่มคิดทบทวนครับว่าไอเดียของเธอมันเริ่มมาจากที่แคมป์แล้วเธอก็มานั่งคุยงานที่ห้องทำงานของพระเอกเธอก็เลยไปในห้องของพระเอกแล้วก็ค้นหาของแปลกปลอมครับซึ่งหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอแต่ว่าความจำอันเลิศล้ำของนางเอกก็นึกขึ้นมาได้ว่าลูกบอลหิมะที่วางไว้ชั้นบนของพระเอกมันหายไปและในตอนนั้นพระเอกก็สั่งให้เดเรนเอาไปทิ้งเธอก็เลยถามเดเรนครับว่าตอนนี้เนี่ยมันอยู่ที่ไหนเดเรนก็บอกว่าเธอเอาไว้ในห้องทำงานของเธอเองทุกคนก็เลยย้ายไปค้นหาในห้องของเดเรนครับแต่ว่าลูกบอลหิมะมันก็หายไปซะแล้วเดเรนก็เลยบอกว่าเธอไม่รู้เหมือนกันว่ามันหายไปไหน ซึ่งในระหว่างนั้นพระเอกก็คิดขึ้นมาได้ว่ามันคงจะไม่ใช่ฝีมือเอมเร่อีกนะแล้วนางเอกนั้นก็นั่งคิดทบทวนใหม่อีกรอบแล้วเธอก็นึกขึ้นมาอีกครับว่าเธอเห็นเอมเร่เข้ามาในห้องของเดเรนเมื่อวันก่อนดังนั้นเอมเร่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างแน่นอนจากนั้นกัมเซ่และเจด้าก็มาหาพระเอกเพื่อจะถามความคืบหน้าในการเตรียมถ่ายโฆษณาในวันพรุ่งนี้ครับและพระเอกก็บอกว่าเขาเตรียมตัวอย่างดีแล้วและเขาจะเป็นคนถ่ายงานนี้ด้วยตัวเองกัมเซ่ได้ยินก็ดีใจมากครับที่พระเอกจะลงมาถ่ายงานด้วยตัวเองและเจด้าได้ยินแบบนั้นก็เลยขอให้พระเอกมาช่วยถ่ายแบบให้เธอหน่อยเพราะว่าเธอก็มีความฝันอยากจะถ่ายแบบมานานแล้วแต่ว่าเธอก็เขินเวลาอยู่หน้ากล้องถ้าเกิดพระเอกเป็นคนถ่ายมันอาจจะทำให้เธอรู้สึกดีขึ้นซึ่งแท้จริงแล้วเนี่ยมันก็เป็นแผนที่เจด้าต้องการจะสานสัมพันธ์กับพระเอกนั่นแหละครับแต่ว่าพระเอกก็ได้บอกว่าปกติแล้วเขาไม่ถ่ายแบบให้ใครนะกัมเซ่ก็เลยช่วยเกลี้ยกล่อมพระเอกให้จนสุดท้ายแล้วพระเอกก็ต้องยอมครับที่จะถ่ายแบบให้กับเจด้าเจด้านั้นก็ดีใจอย่างมากแล้วก็ได้ขอตัวกลับจากนั้นแม่นางเอกก็ได้โทรมาหาพระเอกครับเพื่อเชิญมาเข้าร่วมพิธีเปิดห้องสมุดชุมชนเพื่อเป็นการขอบคุณที่พระเอกมีส่วนช่วยให้คำแนะนำจนเธอได้รับเลือกเป็นประธานชุมชนนะครับพระเอกนั้นก็ยินดีจะไปร่วมงานด้วยต่อมานะครับนางเอกก็เข้ามาหาพระเอกที่ห้องเพื่อจะมาบอกเรื่องที่เธอเห็นเอมเร่เข้าไปในห้องทำงานของเดเรนครับแต่มันก็มีสายโทรศัพท์จากนายหน้าขายบ้านโทรมาคุยกับพระเอกนางเอกก็เลยได้รู้ครับว่าพระเอกกำลังจะขายบ้านในภูเขาที่เขารักมากที่สุดเพื่อจะเอาเงินมาช่วยบริษัทหลังจากที่ต้องเสียเงินซื้อหุ้นคืนมาจากฟราบีครับนางเอกก็เลยเปลี่ยนใจที่จะไม่บอกเรื่องนี้เพราะเห็นว่าพระเอกมีเรื่องที่เครียดอยู่หลายเรื่องแล้วต่อมานางเอกก็ได้ไปที่บ้านของพระเอกเพื่อไปเจอกับเอมเร่และเมื่อเธอไปถึงก็บอกกับเอมเร่ครับว่าเธอรู้นะว่าเอมเร่เป็นคนเอากล้องไปเพราะว่าเธอก็เห็นเอมเร่ไปที่ห้องทำงานของเดเรนวันนั้นแล้วหลังจากนั้นกล้องมันก็หายเอมเร่ก็เลยถามนางเอกไปครับว่ากำลังพูดถึงเรื่องอะไรเขาไม่รู้เรื่องนางเอกก็เลยบอกว่าเธอคิดว่าเอมเร่จะได้บทเรียนและปรับปรุงตัวแล้วแต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้ทำตัวให้ดีขึ้นเลยเอมเร่ก็เลยโกรธครับและก็สั่งให้นางเอกว่าอย่าไปพูดอะไรกับพระเอกอีกนางเอกก็เลยบอกไปครับว่าฉันไม่จำเป็นต้องเชื่อฟังคำสั่งของคุณแล้วแล้วก็เดินออกจากบ้านไปซึ่งหลังจากที่นางเอกกลับไปพระเอกก็กลับมาถึงบ้านพอดีครับเอมเร่ก็เลยถามว่าที่บริษัทเป็นยังไงบ้างพระเอกก็ได้บอกว่าเขาได้สั่งช่างให้มาติดกล้องวงจรปิดทั่วบริษัทแล้วเพราะว่าวันก่อนไอรินมาที่บริษัทซึ่งพระเอกก็สงสัยครับว่าทำไมพอพูดเรื่องนี้เอมเร่ถึงดูไม่ตกใจอะไรเลยซึ่งมันก็ทำให้พระเอกเนี่ยเริ่มแอบคิดแล้วนะครับว่าเอมเร่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ส่วนทางด้านของนางเอกก็คิดเรื่องนี้ไม่ตกเหมือนกันครับว่าควรจะบอกพระเอกดีไหมเธอก็เลยคิดวนไปวนมาจนไลลาเข้ามาเห็นนางเอกก็เลยบอกกับไลลาครับว่าเอมเร่เนี่ยเป็นคนเอากล้องของไอรินไปไลลาก็บอกเอมเร่ไม่น่าจะเป็นคนแบบนั้นเพราะว่าตอนนี้เอมเร่กำลังถูกเพ่งเล็งเป็นพิเศษเขาไม่น่าจะทำแต่นางเอกก็ได้บอกครับว่าเธอเห็นเอมเร่มาแล้วและเอมเร่ก็สั่งไม่ให้เธอพูดด้วยเธอเลยแน่ใจว่ามันต้องเป็นฝีมือของเอมเร่แน่ๆนางเอกได้ขอโทษไลลาครับที่พูดถึงเอมเร่ในแง่ไม่ดีแบบนี้เธอกลัวไลลาจะเสียใจครับที่คนที่ไลลาชอบมาทำแบบนี้แต่ว่าไลลาก็บอกว่านางเอกนั้นทำถูกแล้วนางเอกก็เลยเข้าไปกอดไลลาเพื่อไม่ให้เธอเสียใจไปมากกว่านี้ จากนั้นเช้าวันรุ่งขึ้นนางเอกกับไลลาก็มาที่บริษัทด้วยกันครับไลลาก็ให้นางเอกไปบอกเรื่องที่เกิดขึ้นกับพระเอกส่วนเธอจะไปคุยกับเอมเร่นางเอกก็เลยเข้าไปหาพระเอกแล้วก็บอกกับพระเอกนะครับว่าเอมเร่เนี่ยเป็นคนเอากล้องไปแต่ว่าพระเอกกลับดูไม่ตกใจอะไรเลยจนนางเอกก็สงสัยครับว่าทำไมพระเอกถึงไม่รู้สึกอะไรเลยสักนิดพระเอกก็เลยบอกนะครับว่าที่เขาไม่ตกใจก็เพราะว่าเขานั้นรู้อยู่แล้วนางเอกก็เลยงงใหญ่เลยครับว่าพระเอกนั้นรู้ได้ยังไงซึ่งพระเอกก็เลยเล่าให้ฟังครับว่าเอมเร่เป็นคนมาบอกเขาเมื่อคืนนี้โดยเอมเร่ก็เดินมาสารภาพว่าเขาเป็นคนเอากล้องไปและในตอนแรกพระเอกก็โกรธอย่างมากที่เอมเร่ทำแบบนี้แต่เอมเร่ก็อธิบายครับว่าเขาสงสัยอยู่แล้วว่าเป็นฝีมือของไอรินเขาก็เลยไปคุยกับไอรินและบังคับให้เธอสารภาพจนสุดท้ายแล้วเธอก็สารภาพออกมาเอมเร่ก็เลยยื่นข้อเสนอว่าเขาจะเก็บกล้องเอาไว้เพื่อแลกกับการไม่เอาเรื่องไอรินเพราะว่าถ้าเกิดเรื่องนี้ไปถึงตำรวจไอรินจะโดนจับเข้าคุกอย่างแน่นอนซึ่งมันก็จะส่งผลถึงความไว้วางใจลูกค้าที่เหลืออยู่ของบริษัทแล้วพระเอกก็บอกกับนางเอกอีกว่าตอนนี้สถานการณ์ปกติแล้วไม่มีอะไรทั้งนั้นแต่นางเอกก็บอกครับว่าเธอก็ยังสงสัยเอมเร่อยู่ดีว่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ด้วยพระเอกก็เลยบอกกับนางเอกว่ามันไม่มีหลักฐานเขาก็เลยไม่อยากจะให้นางเอกนั้นคิดไปเองก่อนจะรู้ความจริงหรือว่ามีหลักฐานอื่นๆส่วนทางด้านไลลาก็เข้าเอางานไปให้กับเอมเร่ครับแล้วเธอก็ตีหน้าบึ้งใส่เอมเร่จนเอมเร่ก็ถามนะครับว่าเธอเป็นอะไรไลลาก็บอกนะครับว่าเธอคิดว่าเอมเร่จะกลับตัวได้แต่ว่าเขาก็ยังไม่ยอมเลิกโกหกอีกเอมเร่ก็เลยบอกให้เธอนั้นใจเย็นๆก่อนครับแล้วก็ฟังเขาแต่ว่าไลลาก็ไม่ฟังครับแล้วก็เดินออกจากห้องไปซึ่งหลังจากนั้นนางเอกก็เข้ามาหาไลลาแล้วก็บอกนะครับว่าพระเอกรู้เรื่องแล้วเพราะเอมเร่เป็นคนไปบอกและเมื่อไลลาได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกผิดกับเอมเร่ครับที่ดันไปเหวี่ยงเขาก่อนหน้านี้ส่วนนางเอกก็ยังคงปักใจเชื่อว่าเอมเร่ต้องมีส่วนเกี่ยวข้องแน่ๆแต่ว่าไลลาก็ได้บอกว่าให้นางเอกนั้นมีหลักฐานให้แน่ใจก่อนก่อนที่จะไปโทษใครทำเอานางเอกนั้นก็หงุดหงิดครับที่ไลลานั้นเข้าข้างเอมเร่อีกแล้วจากนั้นนายแบบที่ทางบริษัทจ้างก็มาที่บริษัทเพื่อคุยงานครับซึ่งก็มีนายแบบคนนึงเรียกชื่อนางเอกแล้วเธอก็จำได้นะครับว่าเขาก็คือซีนันเพื่อนเก่าของเธอสมัยประถมเธอก็เลยเข้าไปกอดทักทายครับและเมื่อพระเอกเห็นนางเอกเข้าไปคุยกับซีนันอย่างสนิทสนมเขาก็เลยสงสัยนะครับก็เลยเดินเข้ามาหาแถมความสนิทของนางเอกกับซีนันก็ยังทำให้เขารู้สึกหึงด้วยนางเอกที่เห็นแบบนั้นก็เลยได้ทีเอาคืนพระเอกที่เคยทำท่าทางสนิทกับกัมเซ่จนพระเอกนั้นก็หงุดหงิดแต่ว่านางเอกก็ได้บอกนะครับว่าซีนันคือเพื่อนเก่าเฉยๆไม่มีอะไรเหมือนกับที่พระเอกเคยบอกว่าเป็นแค่เพื่อนกับกัมเซ่นั่นแหละพระเอกกับนางเอกก็เลยเถียงกันไปอีกแมตช์นึงครับก่อนที่จะจบลงด้วยการที่พระเอกบอกว่านางเอกจะต้องมีเรียนขี่มอเตอร์ไซค์กับเขาเย็นนี้แล้วก่อนจะแยกกันนางเอกก็ทำท่าจะหอมแก้มซีนันครับแต่ว่าพระเอกก็ดันเอาหน้ามาขวางทำให้นางเอกหอมแก้มเขาแทนซะอย่างนั้นแหม่คู่นี้เนี่ยไม่มีใครยอมใครกันเลยนะครับ จากนั้นไอรินก็ได้โทรมาหาเอมเร่แต่ว่าเอมเร่ก็ไม่รับสายเธอก็เลยส่งรูปให้ดูนะครับว่าตอนนี้เธออยู่ที่หน้าบริษัทของเอมเร่เอมเร่ก็เลยต้องลงไปหาไอรินเพื่อที่จะไม่ให้เธอทำอะไรวุ่นวายอีกโดยไอรินนั้นก็ต้องการกล้องของเธอคืนครับแต่เอมเร่ก็ได้บอกว่าเขาให้พระเอกไปแล้วไอรินก็เลยโกรธเอมเร่มากแล้วก็คิดว่าเอมเร่กำลังจะหักหลังแต่เอมเร่ก็ได้บอกนะครับว่าตอนนี้นางเอกก็รู้แล้วเหมือนกันว่าเขาเป็นคนเอากล้องไปแถมพระเอกก็สงสัยในตัวเขาด้วยเขาก็เลยต้องรับสารภาพเพื่อให้พระเอกนั้นวางใจเขาแล้วเอมเร่ก็ได้บอกกับไอรินครับว่าอย่ามาหาเขาที่นี่อีกถ้ามีอะไรเขาจะติดต่อไปแล้วเอมเร่ก็เดินกลับเข้าบริษัทส่วนทางด้านไลลาเธอก็รู้สึกผิดที่ไปต่อว่าเอมเร่จนไม่กล้าเจอหน้าเอมเร่ครับและเอมเร่ก็เดินมาหาเธอแล้วก็แย่นะครับว่าเธอติดค้างคำขอโทษเขาอยู่นะไลลาก็เลยรีบขอโทษแล้วก็บอกนะครับว่าเธอไม่รู้ว่าเอมเร่ไปบอกพระเอกแล้วก็เลยเข้าใจผิดเอมเร่ก็เลยบอกไลลาไปครับว่าถ้างั้นเนี่ยคุณเลี้ยงข้าวเป็นการไถ่โทษผมแล้วกันไลลาก็เลยอารมณ์ดีขึ้นแล้วก็ตอบตกลงที่จะพาเอมเร่ไปกินข้าวด้วยกันเย็นนี้ซึ่งในขณะที่ไลลาคุยอยู่กับเอมเร่ออสมานที่มาที่บริษัทเพื่อจะคุยเรื่องงานถ่ายแบบก็เห็นด้วยนะครับมันก็เลยทำให้เขารู้สึกเสียใจมากขึ้นไปอีกที่ไม่สามารถทำให้ไลลาหันมาสนใจเขาได้ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเดเรนก็เคยให้นามบัตรของบริษัทโมเดลลิ่งที่เธอรู้จักให้กับออสมานไปครับออสมานก็เลยเริ่มคิดที่จะยึดอาชีพนายแบบเพื่อที่จะหวังให้ไลลาหันมาสนใจเขาบ้างตัดภาพกลับมาที่พระเอกกับนางเอกตอนนี้พระเอกกำลังสอนนางเอกขับรถมอเตอร์ไซค์ครับและนางเอกก็บ่นว่าทำไมจะต้องมาหัดขี่ตอนฝนตกแบบนี้ส่วนพระเอกก็บ่นนางเอกว่าเวลาขี่รถเนี่ยไม่ยอมมองกระจกข้างเลยถ้ามีอะไรมาข้างหลังจะเห็นไหมนางเอกก็เถียงไปครับว่าพระเอกเนี่ยนั่งข้างหลังก็ช่วยเธอดูสิเอาเป็นว่าฉากนี้เนี่ยอย่างฮาเลยล่ะครับให้นึกภาพเวลาสอนแฟนขับรถว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นซึ่งในซีรีส์ก็เป็นแบบนั้นแหละครับหากมีเวลาว่างลองไปหาดูแบบเต็มๆกันนะครับตัดภาพไปที่พ่อแม่ของนางเอกในตอนนี้แม่นางเอกก็ยังงอนพ่อนางเอกอยู่นะครับแล้วก็ไม่ยอมคุยด้วยพ่อนางเอกนั้นก็พยายามง้อแต่ว่าแม่นางเอกก็ยังไม่ใจอ่อนจนในวันนี้เนี่ยก็เป็นวันเปิดห้องสมุดชุมชนพ่อนางเอกก็เลยลงทุนแต่งหล่อแล้วก็ซื้อดอกไม้ช่อใหญ่มาแสดงความยินดีด้วยแต่ว่าแม่นางเอกก็ยังเล่นตัวอยู่ครับแล้วก็ไม่สนใจเขาซึ่งหลังจากนั้นพระเอกก็ขี่มอไซค์มาพร้อมกับนางเอกและแม่นางเอกก็ดีใจมากครับแล้วก็ต้อนรับพระเอกเป็นอย่างดีส่วนทางด้านไลลาก็ไปนั่งกินข้าวอยู่กับเอมเร่แม่ของเธอก็โทรมาตามครับว่าให้มาร่วมงานด้วยแต่ว่าไลลานั้นก็ดันลืมไปซะสนิทก็เลยบอกนะครับว่าจะไปช้าหน่อยทำเอาแม่ของเธอนั้นก็งอนครับที่ลูกสาวไม่มาร่วมแสดงความยินดีเอมเร่ได้ยินแบบนั้นก็เลยบอกไลลาครับว่าถ้างั้นเนี่ยเราไปตอนนี้กันเลยไหมเขาจะไปด้วยและเมื่อเอมเร่กับไลลามาถึงแม่นางเอกก็ต้อนรับอย่างดีเช่นเดียวกันครับแต่เมื่อนางเอกกับไลลาพาหนุ่มมาแบบนี้แถมยังเป็นหนุ่มเศรษฐีพี่น้องรูปหล่อสองคนด้วยแม่ของมูซาเฟอร์ก็เลยเข้ามาพูดนะครับว่าแม่นางเอกกำลังหาลูกเขยที่เป็นเศรษฐีสองคนเลยเหรอเนี่ยแม่นางเอกก็เลยเปิดศึกกับแม่ของมูซาเฟอร์ขึ้นอีกครั้งก่อนที่จะไล่แม่ของมูซาเฟอร์ออกจากงานไป ซึ่งในสายตาที่จับจ้องคู่นางเอกกับไลลาก็คือออสมานกับมูซาเฟอร์ครับ พวกเขานั้นกำลังนั่งน้อยเนื้อต่ำใจที่คนที่พวกเขาแอบรักดันไป in love กับหนุ่มเศรษฐี ก็เลยได้แต่นั่งปลอบใจกันไปกันมาสองคนนั่นแหละครับต่อมาเมื่อถึงวันถ่ายโฆษณา พระเอกนั้นก็ดันไปสัญญากับเจด้านะครับว่าจะถ่ายแบบให้เธอด้วย เขาก็เลยให้เธอมาถ่ายรูปหลังจากที่พักเบรกงานถ่ายโฆษณาครับ ซึ่งนางเอกนั้นก็ไม่พลาดที่จะไปก่อกวนการถ่ายแบบของเจด้าจนวุ่นวายไปหมด และเมื่อกลับมาถ่ายแบบกันต่อเจด้าก็นั่งคุยกับกัมเซ่ครับว่าเธอสังเกตได้เวลาที่เธออยู่กับพระเอกแล้วนางเอกมักจะอารมณ์เสีย ซึ่งเธอเองก็อยากจะเอาชนะนางเอก เพราะว่าเธอก็เป็นคนที่อยากได้อะไรก็ต้องได้ ซึ่งในครั้งนี้เธอก็อยากจะได้พระเอกครับและนั่นก็หมายความว่านางเอกก็ต้องเตรียมรับศึกครั้งนี้อีกแล้ว ต่อมาหลังจากที่พระเอกถ่ายงานเสร็จแล้วก็กลับมาที่บริษัท เอมเร่ก็มาบอกนะครับว่าทนายของฟราบีรอพบพระเอกอยู่ โดยทนายของฟราบีก็ได้มาบอกว่าฟราบีนั้นไม่ตกลงที่จะขายหุ้นคืนให้กับพระเอก แล้วก็เอาเช็คมาคืนให้ครับ พระเอกนั้นก็โมโหมากที่ฟราบีทำแบบนี้ แล้วเรื่องมันก็ยังไม่จบแค่นั้น ไอรินได้มาที่บริษัทพระเอกด้วย และก็บอกนะครับว่าตอนนี้เธอเป็นตัวแทนของฟราบี แล้วก็จะมาทำงานร่วมกับพระเอก มันก็เลยยิ่งทำให้พระเอกนั้นโมโหหนักขึ้นกว่าเดิมไปอีก เขาก็เลยบุกไปหาฟราบีถึงบริษัท แต่ว่านีน่าผู้ช่วยของฟราบีก็ออกมารับหน้าแทนครับ และก็บอกนะครับว่าฟราบีเพิ่งจะบินไปอิตาลีวันนี้ ซึ่งพระเอกก็รู้นะครับว่าฟราบีอยู่แต่ไม่ยอมออกมาเจอเขา เขาก็เลยฝากไปบอกฟราบีนะครับว่าถ้าจะเล่นเกมกับเขา เดี๋ยวได้เจอกันแน่ ซึ่งหลังจากพูดจบพระเอกก็กลับไปแล้วเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เป็นแผนของไอรินกับเอมเร่เหมือนเดิมครับ เอมเร่ได้บอกให้ฟราบีเนี่ยไม่ต้องขายหุ้นคืน ซึ่งมันจะทำให้พระเอกนั้นโกรธ และความโกรธจะทำให้พระเอกเนี่ยผิดพลาดได้มากขึ้น แถมเอมเร่ก็ยังบอกกับไอรินอีกนะครับ ให้แกล้งทำเป็นทะเลาะกับเขาที่บริษัท เพื่อที่จะให้คนอื่นเห็นว่าเขาเองก็ไม่พอใจที่ไอรินมาที่นี่แต่ถึงแม้ว่าคนอื่นจะเชื่อสิ่งที่เกิดขึ้น มันก็ยังมีนางเอกที่มองเกมนี้ออกนะครับว่าเป็นการเล่นละคร เธอก็เลยเดินเข้าไปคุยกับเอมเร่ แล้วก็บอกกับเอมเร่นะครับว่าเขาตบตาเธอไม่ได้ เธอรู้ว่าเอมเร่กับไอรินและฟราบีร่วมมือกันอยู่ เอมเร่ก็เลยหัวเราะครับ แล้วก็บอกนะครับว่าถ้าสมมุติว่าทั้งหมดนี้เป็นเกม และเขาอยู่ในเกมนี้ ลองมาทำข้อตกลงกันดีไหม โดยเขาจะให้ไอรินเนี่ยออกไปจากบริษัทนี้ แล้วก็เอาหุ้นกลับมา แต่ต้องแลกกับการที่นางเอกจะต้องออกจากบริษัทนี้ในทันที แล้วเอมเร่ก็ถามไปอีกครับว่าคุณจะตกลงหรือเปล่า พร้อมกับยื่นมือออกไปให้นางเอกจับ แต่ว่ายังไม่ทันที่นางเอกจะตอบอะไรครับ พระเอกก็เดินเข้ามาพอดี พร้อมกับจ้องมองไปที่หน้าทั้งคู่ แล้ว อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ อี พี นี้ดูเหมือนว่าความวุ่นวายที่เอมเร่กับไอรินสร้างขึ้น มันจะยังไม่จบไม่สิ้นนะครับ และก็ยังไม่รู้ว่าเอมเร่เนี่ยจะกลับไปร่วมมือกับไอรินเหมือนเดิมหรือเปล่า หรือว่าเขาเองก็มีแผนที่แอบซ่อนอยู่ ก็คงต้องร่วมลุ้นกันต่อใน อี พี หน้านะครับ มีความเห็นยังไงกับ อี พี นี้ คอมเมนต์กันที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกดติดตาม กดแชร์ และขอหัวใจคนละหนึ่งดวง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ